หนึ่งเคล็ดลับความสวยความงามมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันโมโคเซ่แบบนี้ค่ะที่เป็นทั้งครีมกันแดดที่เป็นทั้งคอนซีลเลอร์เป็นทั้งรองพื้นใช่ไหมแล้วก็เป็นครีมบำรุง
สำหรับคนที่โดนแดดนานๆเนี่ยก็จะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยไม่แดงนะคะจากแสงแดดได้ด้วยนะคะ
ไม่มันไม่เหนอะหนะเหมือนครีมกันแดดทั่วไปตามท้องตลาดที่ใส่ผสมน้ำมัน
ผิวมันนิ่มมากอ่ะมัน smooth มากอ่ะมันแบบหายไปเลยอ่ะ
ทำให้ผิวหน้าเราแลดูกระจ่างใสนะคะแล้วก็สดชื่นตลอดวัน
แล้วก็ใครที่ใช้แล้วติดอกติดใจอย่าลืมนะบอกต่อเพื่อนๆด้วยเพื่อนๆเนี่ยจะได้สวยๆเหมือนเรานะจ๊ะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับโมโคเซ่คอนซีลเลอร์ sunscreen ตัวนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโคเซ่ ดอท คอม
ครับผม
ค่ะ
ครับผมก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เอ่อเกี่ยวกับอะไรดีความจริงแล้วรวมๆเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องในครอบครัวค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ทั้งทางฝั่งของนางเอกด้วยแล้วก็พี่นางเอกด้วยนะครับแล้วก็ฝั่งของพระเอกด้วยก็จะมีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวค่อนข้างเยอะครับผม
character ของเราเป็นยังไงคะบอย
ของผมก็ความจริงแล้วในเรื่องเล่นเป็นลูกเจ้าของหมู่บ้านครับที่ที่มาร์กี้เขาย้ายเข้ามาอยู่แต่ว่าด้วยความที่ผมมีปมในครอบครัวอะไรเงี้ยก็จะแบบไม่ค่อยเปิดเผยตัวเองเท่าไหร่ทุกคนก็จะเข้าใจว่าเป็นแค่คนจัดสวนเป็นคนเปิดร้านขายต้นไม้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
คู่จิ้นมาเล่นด้วยกันอีกแล้วครับสำหรับตัวเราเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ดีอะค่ะคิดถึง
ครับผมก็ไม่ได้เจอกันมาสองปีอะไรเงี้ยก็ได้กลับมาทำงานด้วยกันอีกทีนึงก็ก็ดีครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงแบบว่าเพิ่งเปิดกล้องไปก็ปรับจูนอะไรกันอยู่ตอนนี้
ค่ะ
มาร์กี้ครับ character
ของหนูจะเป็นหวานหวานเป็นคนแบบขี้น้อยใจคิดเยอะแล้วก็มีดราม่าเยอะด้วยจะเป็นคนไม่ค่อยพูดกลับบ้านร้องไห้อย่างเดียวพอ
ใจไหมครับที่ต้องร้องไห้แล้วก็มาอยู่กับพี่ที่ขี้แกล้งอย่างพี่บอยอะไรอย่างงี้
ก็คือเวลาเราเล่นกับคนที่สนิทอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็มันจะง่ายขึ้นเพราะว่าแบบเวลาร้องไห้แล้วจะไม่ค่อยอายอะไรเงี้ยก็ก็ง่ายขึ้นหน่อย
เรียกว่าใครที่แบบยังติดตาบอกว่าน่ารักใสๆอะไรเงี้ยสำหรับคู่เนี่ยก็จะเปลี่ยนเลย
ความจริงเรื่องนี้ก็โตขึ้นนะครับแต่ว่าในเรื่องหมายถึงว่าด้วยอายุของตัวละครด้วยแล้วก็โทนของละครด้วยก็จะโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นจะแบบว่าเวลากวนกันก็จะไม่ได้กวนกันแบบใช้หน้าตาอะไรเงี้ยกวนกันด้วยคำพูดหรือว่าท่าทางมากกว่า
ค่ะ
แต่ก็มีกุ๊กกิ๊กกันอยู่
ก็กุ๊กกิ๊กคือแบบหวานๆนิดนึงอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ช่วงช่วงที่แบบว่าอยู่กันสองคนอะไรเงี้ยจะมีบ้าง
พี่เมจิ
ครับผม
ค่ะ
แซ่บสุดบอกเลยแซ่บสุดเราเล่นเป็นคนเรียบร้อยที่สุดในเรื่องนี้ ไม่มีเรื่องไหนเลยที่เราจะไม่เสียงดัง
ด่าทุกคนในเรื่อง
ด่าทุกด่าหมดเลยโดยเฉพาะพี่พี่กบทรงศิลป์หนูขอโทษนะคะหนูไม่ได้ตั้งใจโดนหนูด่าหนักมากเลยแล้วก็โดยเฉพาะมาร์กี้เนาะบอย ปกรณ์โดนหมดสามีก็โดนด่านะคะก็ในเรื่องก็เล่นเป็นแฟนนะคะกิกแล้วก็มีลูกสองคนด้วยนะ ไม่มีฉากไหนเบาค่ะรับรองว่ามันทุกฉากจริงๆ
ก็ในเรื่องรับบทเป็นพี่ชายมาร์กี้ครับ แล้วก็จะเป็นสามีของเมจิด้วย character ก็จะเป็นผู้ชายที่ไม่ค่อยเอาไหน ไม่รับผิดชอบ แล้วก็จะเป็นคนขี้เหล้าเมายากลับบ้านดึกไม่เลี้ยงลูก
ดิฉันถึงเป็นแบบนี้ไงคะทุกคนที่ด่า
ใช่ไหม
เจอหน้ากี้ทีไรก็แบบว่าทะเลาะกัน
ออกไป
ใช่
ทุกครั้ง
ก็เจอกี้ทีไรก็จะเถียงกันตลอด เถียงกับพ่อบ้างอะไรเงี้ย เพราะว่าด้วยความที่เป็นพี่ชายที่เหมือนกับเป็นคนที่ยังเด็กอยู่อะ
ค่ะ
แบมือขอเงินพ่อตลอดอะไรเงี้ย แล้วเมียก็ไถเงินตลอดอะไรเงี้ย
ค่ะ ก็ยังมีภาระหน้าที่เหมือนว่าเป็นละครครอบครัวที่ในปัจจุบันนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องเงินแล้วก็ลามไปถึงในเรื่องของอารมณ์
อือฮึ
แล้วก็การพูดจาการพูดคุยในครอบครัวอาจจะไม่ลงรอยกัน
ครับ
วันนี้ก็อย่าใช้อารมณ์ไปที่ตัดสินดีกว่านะคะทุกอย่างมีเหตุและผลดูจากละครเรื่องนี้แล้วเอาไปปรับใช้ให้ในครอบครัวของคุณมีความสุขค่ะ
อือฮึ ครับผม
ครับผมก็ถ่ายทำไปประมาณ
สิบ
สิบเปอร์เซ็นต์เองครับ
สิบคิว
กว่าค่ะสิบกว่าแล้วกันสิบกว่า
ผมใช่ใช่เพราะว่าเพิ่งเปิดกล้องมันไปไม่นานอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าคิดว่าภายในปลายปีนี้หรือว่าต้นปีหน้าน่าจะได้ชมกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมความจริงแล้วมันก็เป็นเรื่องของครอบครัวประมาณสามครอบครัวที่บอกว่าเอ่อ
ค่ะ
มี
ไป
เป็น
ปัญหา
ไปมามาใช่คือแล้วไป่ไปมามาเนี่ยทั้งสามครอบครัวเนี่ยมีความเกี่ยวโยงกันหมดเลยเหมือนกับเป็นเครือญาติกันด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มันสะท้อนถึงปัญหาหลายอย่างของครอบครัวในปัจจุบันนี้ด้วยเงี้ยแล้วก็
ครอบครัวที อืม ใช่ค่ะ
พูดถึงเรื่องความสุขของคนในครอบครัวด้วยอืมใช่ใช่ใช่
แต่ไม่หนักมากไม่หนักมากละครจะจะไม่ค่อยหนักมากจะสบายสบายเบา
ฮะ
สบายสบายเหรอ
ๆค่ะ สบายสบาย
แต่ว่าพี่อะไปถ่ายสองคิวรู้สึกว่ามันหนักไงไม่รู้
เฮ้ย
<laughs> บทมันหนักมากๆ
ไม่หนักไม่หนัก ดูแล้วไม่เครียดเอางี้ดีกว่า
อ่า
อ่ะเดี๋ยวถามเมเมจิหน่อยว่าหายไปนานไปทำอะไรยัง
ค่ะ
อืม
ไง
ก็อะไรนะ <laughs> ยังยังไม่แต่งงาน
หาย หายไปไหนมา
ไม่ได้ไม่ได้หายไปคลอดลูกหรือแต่งงานใดๆนะคะ <laughs> มีหลายคนแอบแซวก็อาจจะดูเรื่องของ character เรื่องบทนะคะ ก็อยากมาในแบบเต็มๆเรื่องมาในแบบในบทที่ชัดเจนและคิดว่าละครในสวนขวัญเป็นเรื่องที่ดีนะในรับบทเรื่องนี้เป็นเรื่องอ่าเป็นเรื่องที่ถามว่าถามสนุกไหมก็สนุกนะคะ
อืม
อยากให้ทุกคนนะติดตามกันค่ะ
เออหายไปนานไหมคะรู้สึกเหมือนหายไปนาน
เป็นปีอ่ะ เป็นปี <laughs> ใช่ แล้วตอนนี้ก็ถ่ายอยู่นะคะสองเรื่องก็ไงก็น่าจะประมาณปลายปีหรือต้นปีหน้าได้ชมกันค่ะ
กลับมาต้องเคาะเยอะไหมยังไง
กลับมาแซ่บเลย
เคาะแต่ฉากแรกอ่ะ <laughs> เคาะตั้งแต่ฉากแรกเลย ก็ถึงณตอนนี้ก็ลงตัวนะคะ ก็ไม่ต้องปรับจูนอะไรกันเยอะแล้วค่ะ
อืม
อืมกลับมาบอยกับมาร์กี้เลยนะ
โอ้ยแน่นอน
นะ
ตามเจนทันไหมจ๊ะ
ตลอด ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เขาหายไปตอนอายุ
หนูกับพี่เมย์นี่รุ่นเดียวกันนะ
โอ้ย
เรา
เหรอ
แน่นอน
เข้าช่องมาพร้อมกัน
ถูกต้อง
อ่า
โอ
แต่แต่แต่ว่าแต่ช่วงนั้นน้องติดติดเรียน
้
ติดเออ
อ่าช่วงนี้น้องมาได้แล้วใช่ไหมเต็มตัวแล้วนะ
หนูหนูหนูไม่รุ่นเดียวกับพี่แล้วหนูไปรุ่นเดียวกับย่าดีกว่าเดี๋ยวหนูแก่
<laughs>
เรียนจบแล้วบอยเคยบอกว่าเรื่องเนี้ยมาประกบคู่กับมาร์กี้อะ
จบแล้ว
ค่ะ
จูบจริงแน่นอน
โอ้
โอ้ยในบทในบทมันไม่มีอะสิ
ย
อ่า
ไม่มีในบทมันก็แบบว่าคือเรื่องนี้เอ่อเวลาหวานๆกันมันก็จะแบบไม่ได้แบบโอ้โหแบบเต็มที่อะไรอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ค่อยหวานเนาะไม่ค่อยหวาน
เงี้ยครับจะเป็นใช่ใช่จะเป็น
มีนิดนิดหน่อยหน่อย
แบบทั้งคู่เป็นคนปากหนักทั้งคู่เรื่องความรักอะไรเงี้ยครับจะแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าแสดงออกเท่าไหร่
แต่ตอบเหมือนเสียดายนะที่ไม่มี
ค่ะ <laughs>
เฉยเฉยเฉย
เออ
อ่ะฝากถึงแฟนๆที่ลุ้นคู่เราอะไรอย่างเงี้ยได้เจอละครอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมก็ยังไงฝากละครในสวนขวัญนะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้ผมกับมาร์กี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็
ค่ะ
ใครที่คิดถึงก็ไม่เจอกันมาสองปีเนอะได้กลับมาอีกทีแล้วก็เรื่องนี้มีนักแสดงเยอะมากๆนะครับ
ถูก
ทั้งมีมีด้วยนะครับ
ค่ะ
มีพี่กบทรงสิทธิ์
ค่ะ พี่กบทรง
ค่ะ
นะครับ มีพี่เมจิ
สิทธิ์
มี
มีพี่กิก
พี่บุ๋ม
ค่ะพี่บุ๋ม
อ่ามีบุ๋ม
ปนัดดา
ปนัดดา
ปนัดดาครับผมก็เรียกว่ารวมแบบว่าตัวพ่อตัว
ค่ะ
รวมรวมตัวพ่อตัวแม่ทั้งนั้นเลย
แม่เลย เยอะมากๆครับแล้วก็เนื้อเรื่องก็น่ารักมากบทน่ารักมากยังไงฝากติดตามชมด้วยครับ
ใช่ค่ะ อืม ได้ค่ะ เร็วๆนี้เดี๋ยวพวกเราทุกคนจะรีบถ่ายทำให้เร็วที่สุดนะคะ
ค่ะ
ครับผม
โอเคครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว